เจ็ดแปดเก้า Survivor น้องๆจากเจ็ดแปดเก้า Survivor
ขอเห็นชัดๆตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาปล่อยมาให้เต็มที่ปล่อยมาให้เต็มที่เลย เออ เออ โอเคเธอเธอเธอขอเราบ้างขอเราบ้าง ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะอยากให้น้องๆอะเขาบอกว่าอยากให้น้องๆอะแนะนำตัวเพราะว่าแฟนๆเขาอยากจะกรี๊ดดังๆเออน้องแนะนำตัวได้เลยลูกเร็วๆเลยลูกอาทีละคนครับ
ครับ อ๋อเอาได้ได้ได้เอาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งฮะเชิญครับ
ได้ครับ สวัสดีครับฮาร์ทนะครับ
อลันครับ
อาโต้ครับ ยูตานาเบ้ครับ โอโบครับ
ขุนพลครับ
ชีสครับ ผมเฟรมครับผม
พิมมาสุครับ เพชรครับ จีซังครับ
จ๋าครับ
โอ้ นี่
แม่ไม่ใช่สักแถวไม่ใช่สักแถว
เปลี่ยนแผน
ไปลูกฟ้าสปีดเลยลูก
อเล็กซ์ครับ มาร์คครับ
แม่หรอกครับ
เอครับ
พุทธชัยครับ คอปเปอร์ครับ มินครับ เจครับ อโปครับ จินวุคครับ ไทยครับ เนครับ
เจ็ดแปดเก้า Survivor โอ้ย
คือแบบ คือเข้าใจเลยอะว่าทุกคนคือพอถึงเวลาที่แบบเป็น main ของตัวเองอะ นึกว่าแบบอะไรหล่นนะลูกตกใจแทนนึกออกปะ
ไม่ กรีดกรีดไม่เท่าไหร่ฉันกลัวอย่างเดียวกลัวเขากระโจนลงมาหาศิลปินเขาฉันใจคอไม่ดีเลยนะฮะเอาแน่นอนเด็กๆอยู่ตรงนี้ก็ต้องมี
ค่ะ
daddy ของเขา
ใช่ค่ะ
และ daddy ของเขาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วฮะพี่ยงทรงยศสุขมากอนันต์นะ Managing Director นะครับบริษัท Sunray Music และโปรดิวเซอร์รายการ เจ็ดแปดเก้า Survivor
สวัสดีครับ
น้องสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ฮะ
ะ
รับ
คำถามแรกเลยฮะตั้งแต่ทำรายการนี้ได้นอนบ้างไหมครับ
ครับ เพิ่งได้นอนเมื่อตอนเช้าเนี่ยครับ
โอ้โห
ยังตัดต่ออยู่เลยครับ
ค่ะ
เห็นบอกเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากในรายการของเราแม้กระทั่งเพลงที่มาชมเมื่อสักครู่นี้เป็นไงอุ้ม
นี่ใช่โอ้โห อุ้มติดตามนะ อุ้มแบบเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนมันไม่ง่ายเลยอ่ะพี่ยง
เขาต้องต่อสู้กันเพื่อให้ได้ร้องแต่ละท่อนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงคะพี่ยังไงเผื่อบางทีบางคนอาจจะไม่ได้ดูอย่างละเอียด
คือ คือในมิในใน mission แรกที่ฉายไปตอน อี พี หนึ่งกับสอง มันเป็น mission เพลงธีมครับ
ค่ะ
น้องๆ ยี่สิบสี่ คนนี้ต่างที่มาที่ไป พอเขาเข้ามาในรายการเราก็เลยจะรวมเขาเป็น ยี่สิบสี่ คน เขาก็เลยต้องอ่าแข่งขันกันเพื่อให้ได้
ค่ะ
position สำคัญในเพลงธีมครับ
โอ้โหแล้วทำไมถึงต้องเป็นเพลงนี้เพลงนี้มีที่มาที่ไปความหมายเป็นไงครับพี่ยงครับ
ใช่
เอ่อจริงๆเจ็ดแปดเก้า Survival ดูเหมือนเป็นรายการแข่งขันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะหากลุ่มที่ลงตัว เราอาจจะไม่ได้หาคนที่ร้องเพลงดีที่สุด คนที่เต้นดีที่สุด แต่เราหากลุ่มที่ member แต่ละคนมีฟังก์ชันในทีมที่ส่งเสริมกันแล้วเราได้กลุ่มที่ลงตัวที่สุดครับ
ค่ะ
ดังนั้น
อ๋อ
ใน mission ที่หนึ่งเนี่ยเพลงธีมมันเลยพูดถึงการเอาชนะ limit ของตัวเองครับ
แล้วทุกคนก็เอาชนะ
ใช่
limit ของตัวเองได้จริงๆผมเห็นเขาแต่ตอนเริ่ม
เก่งมาก
ครับ
ต้นนะฮะตอนนี้เขาเก่งขึ้นไหมฮะ
เก่งมาก เพราะว่าเราจำได้ว่าเปิดตัววันสนั่นจออะ
ครับ
น้องๆยังใส่ชุดนักเรียนมาอยู่เลย ยังมาเดินให้ดอกไม้อยู่เลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาโชว์แบบนี้แล้วแบบโหแบบว่าสุดยอดต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก
และเรียกได้ว่าตั้งแต่รายการออกอากาศไปพี่ยงครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกครั้งอันดับหนึ่งของประเทศและล่าสุด
กระแสดีมาก
ครับ
คืออันดับสองของโลกด้วย
ครับเหรอครับ
จริงๆฮะเพราะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะติดเทรนด์ทวิตอันดับสอง
จริงๆขอบคุณแฟนๆด้วยครับ แล้วก็จริงๆอยากขอบคุณเด็กๆด้วยครับ เพราะว่าในรายการเดี๋ยวถ้าเกิดได้ดูกันต่อจะเห็นว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
โอ้
ฝากเชียร์เขาต่อไปนะครับ
นี่ daddy ฝากขนาดนี้อยากอยากฟัง
อยากอยากถามความรู้สึกเด็กๆอะ
ใช่คอปเปอร์คอปเปอร์รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่า
ที่รายการได้มีโอกาสแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกขนาดนี้ครับ
เออก็อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบคือเหมือนมันพอกระแสตอบรับดีอะมันก็หายเหนื่อยครับ
นี่
ใช่ก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
ยิ้มที่ก็ใจละลาย
เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอไม่เป็นไรพี่เป็นตัวแทนแฟนคลับกอดให้
เฮ้ย คอปเปอร์บอกอบอุ่นอบอุ่นเหมือนญาติผู้ใหญ่มาให้กำลังใจ
นะ เหมือนเป็นคุณพ่อนะนะฮะ
ค่ะ และอยากจะถามน้องๆเหมือนกันนะว่าแต่ละ mission อันนี้อยากรู้ว่าแต่ละ
อ่า
mission กว่าที่จะผ่านไปเวลาที่ daddy ให้โจทย์มาหรือว่า daddy จ้องตา
เออ
อยากรู้ว่าน้องๆรู้สึกยังไงไหนมินอยู่ไหนอะคะไอ้มินอยู่นี่อยู่ข้างๆหัวใจพี่เลย
อันนี้
มินมินพูดถึงแต่ละ mission ที่เจอเป็นตัวแทนเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับความยากของแต่ละ mission สำหรับผมนะครับผมคิดว่า พอมันเป็นรายการที่ต้อง mix and match กับเด็กๆอะครับพอแล้วพอมันมีการแบ่งกลุ่มคือเราไม่สามารถแบบรู้ได้เลยว่าแต่ละคนมันจะมีการแบบวิธีการทำงานของแต่ละคนจะเป็นยังไงคือเราจะต้องแบบ
อ่า ต้องจูน
พยายามจูนกันเข้าให้มันเป็นกลุ่มมากที่สุดครับแล้วก็อีกอย่างคือพอทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบพอพวกเราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่คนแบบ อยู่ในบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดหน่อยครับที่จะต้องมาแข่งกันเองเพราะพวกเราก็สนิทกันมากๆ
อ
นี่อีกสักคนได้ไหมอยากได้ยิน
ื ม อีกสักคนอีกสักคนอีกสักคน
คุณทัชชัยคุณทัชชัย ฉันเรียกชื่อแทนพวกเธอละอ่ะรู้สึกยังไงกับแต่ละ mission ที่ได้รับครับ
ก็ผมว่าความยากมันคือ ความท้าทายที่เขาโยนโจทย์มาให้เรามากกว่าครับเพราะว่า บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราได้รับมามันเป็นสิ่งที่เราถนัดหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าอย่างที่พี่ยงพูดไปมันคือการ break limit ของตัวเองครับผม
อ๋อ เอา ท้ายนี้ ให้ให้เด็กๆฝากรายการดีกว่าเอาใครดีใครดีใครดีฮะใครดีฮะ
ค่ะ เจได้ไหมเจได้ไหม
ไหนเจไหนเจ
ครับผม ก็อยากจะฝากรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ด้วยนะครับ ก็ดูสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เวลาสามทุ่มสิบห้านะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ อย่าลืมดูกันนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของพวกเราได้ที่ทาง Twitter นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Instagram นะครับ เจ็ดแปดเก้า Survival นะครับ ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมี Vlog ด้วยอย่างที่พี่ๆน่าจะเคยดูกันนะครับ ก็อยากจะฝากรายการไว้ด้วย แล้วก็ พวกเราเองก็อยากจะขอบคุณพี่ๆที่ให้ feedback เรากันมาอย่างดี แล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักมากๆนะครับ ก็ พวกเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากการพัฒนาตัวเองในทุกวัน แล้วก็ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างข้างกันมาเสมอครับ ขอบคุณครับ
ว้า
ฝากน้องๆไว้ในอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ผมขอสุดท้ายได้ไหมครับ
แล้ววันนี้นะคะ
ได้เลยนะดีเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่บอยนะครับ แล้วก็ทีมช่องวันทุกคนด้วยครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำรายการมาฉายที่ช่องอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ daddy ยงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยงและเจเปก้า Survival
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณนะเด็กๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาพักผ่อนพักผ่อนกันลูกพักผ่อนกันได้เลยครับ เอาเสียงมาเสียงมาเสียงมา
พักผ่อน โอ้ยตายละ โอ้ยมันสว่างว่าไปหมด เอ้ย ฉันเข้าใจพวกเธอฉันเข้าใจพวกเธอทำดีมาก
ดีมาก